ค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่ตลาดสดท่าเสด็จนะคะ วันนี้เรามาดู ขนม เค้ก แล้วก็มีหมูปิ้งด้วยเนี่ยหมูปิ้ง หมูปิ้งก็อร่อย เค้กก็อร่อย ก็เดี๋ยวทักทายเนาะแม่ค้าเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะ
ปุ้ยนะ
ค่ะ
อ่า ก็ขายที่นี่มานานเท่าไหร่ละ
หลายนานแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ
แล้วตลาดท่าเสด็จเสด็จเนาะ
ค่ะ
อ่า ตลาดสดท่าเสด็จ อ่า นะคะ ก็จะมีของขายมีอะไรบ้างคะ
ก็มีหมูปิ้งอะค่ะ แล้วก็มีเค้กซอสหน้านิ่ม
อ่า
เค้กไข่
อืม อ่า
บราวนี่ เค้กกล้วยหอม
อ่า
แล้วก็
อ่า
ขนมปังกรอบ
อ่า ขนมปังกรอบก็จะมีขนมปังกรอบเนี่ย ก็กรอบอร่อยดี แล้วก็
เค้กกล้วยหอม
แม่ แกงเค้กกล้วยหอมนี่เพิ่งเริ่มทำเนาะ
ทำมาได้สสลับสับเปลี่ยนกัน
อ๋อ สลับปรับเปลี่ยนกัน แต่ว่าแม่นิ่ม Channel เพิ่งเจอ เออก็อร่อยก็คือดูสิจำนวนชิ้นชิ้นใหญ่นะ
ค่ะ
เนี่ยชิ้นใหญ่ นะเบ้อเร่อเลยเห็นปะที่เห็นปะที่ไลฟ์สดกินน่ะ กินขนมกันน่ะ <laughs> เอาไปกินขนมกัน แล้วก็นี่
บราวนี่ค่ะ
แบบนี้แบบนั้นไม่ได้ทำเนาะ
อ่าท็อฟฟี่ก็เลยหยุดก่อนเป็นหน้าร้าน
ไม่ หยุดก่อนจ้ะเออ
จะ
อะไรนะ
จะสลับสับเปลี่ยนกันทำนะคะ
เออแล้วก็มีแบบนี้
อันนี้คือเค้กไข่ลุ้งอีกอย่างคือมามอนนมสด
เออนี่ก็ เออนี่ก็คือไอ้นี่เหมือนกันเห็นปะ
อันนี้มีสูตรใบเตยสูตรวานิลา
เห็นมองเห็น เออข้างหน้ามันก็คืออัลมอนด์ใช่ไหม
มามอนนมสด
ปิดด้วยเออเนี่ยน่ากินมากเลยเห็นปะ นี่ก็รสส้มที่กินให้ดูอ่ะเห็นปะ ก็คือ กล่องละสิบบาทเท่านั้น
บาทเท่านั้นค่ะ
อ่านี่ก็เหมือนกันแล้วก็มีโปรโมชั่นเนาะ
สิบแถมหนึ่งค่ะ
สิบแถมหนึ่งที่เขาแถมให้แม่นิ่มเอาไปกินโชว์ทุกวันนะนะเกือบทุกวัน เพราะว่าจะต้องเอาไปกินกาแฟเนาะ อืมก็นี่แหละ ตามนี้มีมีก็มีข้าวเหนียวด้วยนะ ก็คือไอ้นี่ไม้ละสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวเหนียวห้าบาทอ่าข้าวเหนียวห้าบาทเบอร์โทรศัพท์
อะไรนะ
นี่เบอร์โทรศัพท์นะคะเออนี่เบอร์โทรศัพท์
สามไม้ สองไม้จ้า
เออตามนี้ ตามนี้เดี๋ยวให้แม่ค้าขายของก่อนดูแม่ค้าขายของ อืม
สามไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมนี่นะ แม่ค้าขายของ
สองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
อ่า
ยี่สิบห้าค่ะ
อืมสิบอัน แล้วไอ้หมูนี่มีโปรโมชั่นไหม
สิบแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อสิบแถมหนึ่งเหมือนกันหมูก็เหมือนกัน
ซื้อครบร้อยก็ไม่งานก็แถมข้าวเหนียวสองห่อ
อ๋อข้าวเหนียวสองห่อใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็มีแถมข้าวเหนียว สองห่อไปกินกับนั่นเลยสิบอันเดี๋ยวดูทีเนาะ
แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาหมูหรือเอาข้าวเหนียว
อ่าอ่าฝากฝากอะไรลูกค้าไหมฝากขอบคุณลูกค้า
อ๋อก็ฝากขอบคุณนะคะที่มาติดตามค่ะ
เออ อุดหนุนกันเบอร์โทรศัพท์จ้า
อ่าศูนย์แปดสี่ค่ะ
อะไรนะฮะ
ศูนย์แปดสี่
อ่าบอกก็เลย
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สองสองแปดค่ะ
อ่า อ่าสองแปดแปด
อันนี้อะไรเนี่ย
อ่า
เค้กเค้กหน้านิ่มหน้าส้มค่ะสิบบาท
อืม บาทอร่อยอร่อย
สิบบาทจ้า
อร่อยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายค่ะขอบคุณนะคะ